ทำนายดวงชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์ประจำเดือนมีนาคม 2567 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมของทุกปีค่ะ ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2567 ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่หน้าช่องหลัก ให้ไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วก็ไปที่ playlist นะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะ คุณมีปัญหาทางด้านการเงินเข้ามานะ แล้วก็ อาจจะแบบ ต้องไปหยิบยืมเงินคนคนอื่น หรือเอา ทองไปจำนำอะไรแบบเนี้ย ชาวราศีกันย์ กับชาวลัคนากันย์ประจำเดือนมีนาคม 2567 เนี่ย คือคุณน่ะ เป็นอารมณ์โรแมนติก แต่ไม่มีตังค์ คือคุณน่ะมีความ เพ้อฝัน มีความแบบ โรแมนติกอะหรืออาจจะเป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ยอยากจะ อยากจะมีแฟนเนี่ยอยากจะมีคู่อยากจะมีคนรัก อยากจะสมหวังในความรัก แต่ปัญหาทางด้านการเงินก็ถือว่าเป็นปัญหาหนักที่ว่าคุณน่ะ ยังเขวี้ยงงูไม่พ้นคอนะ ปัญหาทางด้านการเงินของคุณน่ะเอ๋มองว่าเป็นปัญหาที่ยังเขวี้ยงงูไม่พ้นคอ คุณต้องการคนรักคุณต้องการคน ให้กำลังใจ ชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์ท่านถวิลหาความโรแมนติก ถวิลหาความรักความวาบหวามใจ ท่านอยากจะได้เพื่อนใหม่ๆ อยากจะมีแฟนใหม่อยากจะติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์อยากได้แฟนออนไลน์อยากจะมีการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากจะลองคบหา กับคนใหม่ๆอยากจะมีแฟนใหม่อยากจะมีผัวใหม่อยากจะมีเมียใหม่เนี่ยแหละ แต่คุณน่ะคุณอยากจะมีความรักครั้งใหม่แต่คุณน่ะยังแก้ปัญหาเรื่องการเงินได้ไม่ดีพอนะ มันอาจจะไม่หนักเท่ากับที่ผ่านมา รายได้ของคุณเนี่ยมันยังไม่มีความ มั่นคงนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณบริหารงานผิดพลาดอะจนทำให้เกิดความเสียหายขึ้นโดยไม่คาดคิด ในอดีตที่ผ่านมาท่านทำงานหนักไม่มีวันหยุดไม่มีเวลาพักผ่อน ได้เงินมาก็ ไม่พอ ได้เงินมาก็ไม่พอแล้วก็ไม่รู้ทำไมนะไพ่มันขึ้นว่าคุณอะเครียดมากเลยเนี่ยเครียด เนี่ยโอ้โหแบบเป็นคนติดคุกด้วย เหมือนคุณเครียดเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องหนี้สิน แล้วก็เครียดในเรื่องความรักด้วย สภาวะทางด้านการเงิน ที่ย่ำแย่ยังคงอยู่ต่อไป สภาวะทางด้านการเงินที่ย่ำแย่ยังเป็นอยู่ต่อไปไม่มีอะไรดีขึ้น ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ผลการเรียนตกต่ำ ท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสินเข้ามานะ เกี่ยวกับการหยิบยืมเงินทองการกู้หนี้ยืมสินน่ะ ในตำแหน่งความรักเนี่ยมันได้ไพ่เป็นฤาษีอ่ะแสดงว่า อกหักรักเขาเขาไม่รักอกหักรักเขาข้างเดียว ในเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ท่านดวงไม่ดีอ่ะ คุณควรแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆทำบุญให้ทุนการศึกษาเด็ก ท่านน่ะ มีความทุกข์สภาพจิตใจย่ำแย่ไม่รู้จะทำยังไงอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้รับความเสียหายถูกกลั่นแกล้ง อาจจะถูก เจ้านายรังแก มีปัญหาทางจิตมีอาการป่วยทางจิตอาจจะต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลประสาท มีสภาพเลวร้ายอาจจะคิดสั้นอยากฆ่าตัวตาย ท่านที่เคยทำแท้งมาก่อนควรจะทำบุญให้กับผีเด็กทำแท้ง ไพ่บ่งบอกว่า คุณอาจจะมีความกดดันหลายๆอย่างเข้ามาเนี่ยมันมีความอันเนี้ยก็จะเกี่ยวกับหนี้สินสุขภาพมีความเครียดแล้วก็ทุกข์มาก ในด้านความรักเนี่ยถือว่าไม่สมหวังนะ แต่คุณน่ะจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุ มากกว่า มีความสูญเสียเกิดขึ้นอาจจะมีปัญหาทางด้านคดีความเข้ามา ในด้านความรักเนี่ยก็คือว่าล้มเหลวในการพัฒนาความสัมพันธ์ กับเพศตรงข้ามหรือไม่เพศตรงข้ามเนี่ยก็รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่นิสัยเข้าถึงยาก ในสายตาเพศตรงข้ามเนี่ยคุณเป็นคนที่นิสัยเข้าถึงยาก หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่จะได้หมอเก่งๆมารักษาท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกนำเข้ามีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกนำเข้าหรือเผลอๆบางท่านเนี่ยอาจจะสอบชิงทุนได้ไปเรียนเมืองนอกก็ได้ ในเดือนมีนาคมเนี่ยท่านจะสนใจเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมมากขึ้น ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนรุ่นพี่นะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนรุ่นพี่ ได้รับความช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์ หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่จะได้ยาดีมารักษา หากไม่สบายเนี่ยจะได้ยาดีมารักษาทำให้แข็งแรงขึ้น ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศส่งออกนำเข้าเนี่ยถือว่าจะได้เงินที่ดีความพยายามของท่านเนี่ยมันจะส่งผลให้ท่านประสบความสำเร็จทางด้านการงานคุณจะเริ่มสนใจทางด้านกฎแห่งกรรมมากขึ้นถ้าถามถึงเรื่องหวยเรื่องการพนันน่ะบอกได้เลยว่าไม่มีดวงค่ะ ท่านจะมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่ามีคนอายุน้อยกว่าจ้องจับผิดเรื่องหวยเรื่องการพนันน่ะไม่มีดวงแต่จะดีในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจะดีขึ้น ในด้านความรักเนี่ยคุณน่ะอยากจะได้ความมั่นใจ คุณอยากจะเรียกความมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง แต่เพศตรงข้ามเนี่ยอาจจะทำให้คุณปวดหัวเป็นไมเกรนได้ คุณอยากจะนัดออกเดทกับคนรัก แต่ฝ่ายนั้นเนี่ยเขาสร้างกำแพงปิดกั้นคุณ อย่างว่าแหละเงินมาผ้าหลุด เงินไม่มีก็ไม่มีใครอยากคบ ใครๆก็อยากจะคบคนรวย คนจนไม่มีใครอยากจะคบ ใครๆก็อยากจะคบคนรวย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ เพศตรงข้ามเขาก็ไม่สนใจ มันหมดยุคกัดก้อนเกลือกินนานแล้ว ผู้หญิงสมัยนี้เขาก็เลือกคบกับคนมีตังค์ ไม่ใช่รวยแต่เปลือก ผู้ชายหน้าตาดีๆเขาก็เอาไว้มองอย่างเดียว ผู้ชายหน้าตาหล่อๆก็แค่มองอย่างเดียวก็พอ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีกันกับชาวลัคนากันทุกท่านโชคดีค่ะ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ